พื้นที่ภายในชุมชนบ้านประตูปล่องเมื่อ 50-60 ปีที่แล้ว ที่นี่คือศูนย์รวมของสลาพื้นเมือง ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านการทำเครื่องเงินโบราณของจังหวัดน่าน แต่ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ชีวิตของอาจารย์บุญช่วย หิรัญวิทย์ก็ถือกำเนิดขึ้นณชุมชนแห่งนี้ด้วย
บ้านตุปองนี่ทำเคี่ยงเงินมาตั้งแต่ไหนแต่ใดเกิดมาก็เห็นว่าบ้านนี้ทำเคี่ยงเงินกัน สมัยก่อนนะอาจจะเรียนมาจากทางพม่า คือมันมีหมู่พม่ามาอยู่ที่วัดสวนตาลที่วัดม่านเขามาทำเคี่ยงเงินกันนะเลยถ่ายทอดมาหาบ้านประตูปองนี่ พวกผู้หญิงก็ทำสร้อยทำแหวนทำกำไลพวกผู้ชายก็ทำขันพานอะไรเนี่ยเราอายุได้15 16ก็เลยไปเรียนนี่แหละไปฝึกก็ทำให้เขาฟรีๆนะไม่ได้คิดเงินนะถ้าทำเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเขาก็ให้บาทละ1 บาท ทีนี้ถ้าทำดอกเสร็จได้บาทละ2 บาท เป็นแล้วก็เลยทำตลอดมาถึงเดี๋ยวนี้รุ่นที่เรียนพร้อมกันเขาเสียชีวิตไปหมดแล้ว เหลืออยู่คนเดียว